สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวสมปรารถนาก็จะมาเสนอเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะ วันนี้วัตถุดิบที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นหอยลายต้มสุกแล้วนะคะ เป็นตัวตัวแบบนี้นะ ก็คือออกมาจากเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็พริกค่ะ ใช้เป็นพริกแดงนะคะ กับกระเทียมค่ะ สับหรือว่าโขลกนะคะ แค่พอหยาบๆนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ใบโหระพาค่ะ มากน้อยนี่คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ วันนี้นะคะพอดีว่าเราอยากจะให้มันมีสีสันแล้วก็มี รสชาติที่เพิ่มเติมขึ้นนะนะคะ นอกจากที่เราจะได้ทานหอยแล้ว ในครัวสมปรารถนาเราก็จะใส่ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหวานสามสีลงไปด้วยค่ะ ก็จะได้สีสันแล้วก็จะได้แบบมีรสชาติของพริกกัดไปด้วยเวลาที่เรากัดหอยลายด้วยแล้วก็กัดพริกไปด้วยนะคะ มาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมนะคะ เตรียมกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำมันนะคะ ใส่ในกระทะค่ะ ใส่แค่เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันในกระทะนี้นะคะร้อน น่าจะร้อนแล้วนะคะ อันดับแรกเราใส่พริกค่ะ ที่เราสับไว้พร้อมกับกระเทียมนะคะ เราใส่พริกลงไปก่อนนะคะ เราเอาพริกผัดกับน้ำมันแบบนี้ก่อนค่ะ วิธีผัดแบบนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกกับ แม่ครัวมือใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราได้กลิ่นพริกแล้วก็กระเทียมแล้วนะคะ เราก็ใส่หอยนะคะ หอยลายที่ต้มสุกแล้วนะคะ อันนี้เขาจะสุกมาแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ต้องผัดนานค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำพริกเผาค่ะ เราใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะ มากน้อยนี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่อันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเค แล้วเราก็ผัดน้ำพริกเผาอะค่ะ กับหอยเนี่ยค่ะ ให้เข้ากัน ไม่ต้องกลัวว่าหอยไม่สุก เพราะว่าเราใช้หอยต้มเนาะ มันก็จะสุกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผัดแบบที่มันมีเปลือกแล้ว อันนั้นเราจะต้องมีวิธีในการผัดอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับเก่งเก่งว่าแบบนี้สะดวกสบายกว่านะคะ หลังจากนั้นใส่ พริกหวานแล้วก็หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ เพื่อสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็เพื่อเราจะแบบได้มีอะไรทานเวลาเรากัดพริกหวานไปด้วยพร้อมกับหอยลาย อยากให้เพื่อนๆลองสูตรนี้นะ ก็คือแบบ รสชาติมันจะแบบโอ๊ยขอกลืนน้ำลายหน่อย รสชาติมันจะแบบว่า กัดเออพริกหวานไปแล้วก็กัดหอยลายอะไรเงี้ยมันก็จะได้อรรถรสมากกว่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะรอให้พริกหวานนะคะ กับหอมใหญ่นี้เนาะเขาสุกนะคะ เราอาจจะไม่ต้องรอให้เขาสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ถ้าสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ พริกหวานมันจะไม่อร่อยเท่ากับเวลาให้มันสุกประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผัดแบบนี้ค่ะ ไปเป็นไปเรื่อยๆนะคะ เราปรุงรสชาติค่ะ ด้วย ผงปรุงรสนะคะ ประมาณ เรากะประมาณนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แบบนี้ค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า สำหรับคนที่ชอบนะ แต่สำหรับเก่งก็ไม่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 ถนัดที่จะชอบจะใส่น้ำมันหอยอะ่ะ คือบางบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันหอยมันก็โอเคนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ เหยาะนิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ผัดไป เอ่อ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้นะคะพริกหวานก็จะสุกได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ใบโหระพานะคะ เป็นขั้นตอนหลังนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย นี่ค่ะ เราอยากทราบว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เราก็ ใช้วิธีชิมค่ะ ชิมที่ตัวหอยเนี่ยนะคะ โอเค เพราะว่าเขามีความหวานของน้ำพริกเผาอยู่แล้วเนาะ ความเผ็ดก็ได้แล้ว เพื่อนคนไหนที่ชอบเค็มนะคะ ก็คือใส่น้ำมันหอยแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวไปนิดนึง โอเค ตอนนี้พริกก็คือได้ที่แล้ว เราใส่โหระพาในขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ มากน้อยนี่คือแล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ โอ้ย หล่นด้วย เสียดายจัง นี่ค่ะ เราก็ผัดแค่แบบนี้นะคะ โอเค หอมมาก รสชาติได้นะคะ และเราก็ยังได้สีสันด้วย อ๋อ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไปเอาจานก่อน แล้วเราก็ทำการปิดไฟได้เลยนะคะ เราก็มาตักเสิร์ฟกันค่ะ เมนูนี้ง่ายๆเนาะ คือมันง่ายเพราะว่าเราใช้หอยลายที่เขาต้มสุกแล้ว แต่เราก็จะเติมสีสันโดยการที่เรา ใส่พริกหวานนะคะ แล้วก็ใส่ หอมใหญ่นะลงไปเนาะ ให้มันมีสีสัน โอเค เดี๋ยวขอ แบบนี้ นี่นะคะ โอ้ยหอมมากขอข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งจานนะคะ อืมใบกะเพราอะไรนะใบโหระพากลิ่นแบบ หอม โอเค นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำตามดูนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับครัวสมปรารถนาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ